สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งนะครับกับร้านหทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit 85 นะครับวันนี้เรามา unbox นะครับเจ้า Ryoko Seal นะครับ150นะครับรอกันตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับตัว prototype มาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับตัวจริงเพิ่งจะเข้ามานะครับสวยมากนะครับบอกได้เลยว่าโคตรสวยนะครับคำเดียวจบมาดูข้างในกันครับใน1กล่องมีอะไรมาบ้างนะครับ นี่เขาแถม spool ลึกมาให้ครับ นี่ครับมาอันนี้ก็ รีวิวกันไปเลยนะครับแกะกล่องนะครับนี่ใส่ spool ตื้นมาให้ดูความลื่น โคตรลื่นนะครับแนะนำว่าไม่ต้องไปโมไม่ต้องไปเปลี่ยนลูกปืนไม่ต้องไปทำอะไรนะครับใช้อย่างเดียวก็พอนะครับนะ ตัวนี้ได้อะไรมาอีกครับโคตรคุ้มนี่ครับ แขนแต่งคาร์บอนนะครับ แขนแต่งคาร์บอนแท้จากค่ายเรียวโกะนะครับแล้วก็ knob นะครับก็ชุดแต่งตรงเนี้ย ผมเคยขายมาก่อนก็อยู่990นะครับเฉพาะชุดแต่งแขนมันอย่างเดียวนะครับนี่ฝาครอบ หน่วงนะครับจากค่ายเรียวโกะนะครับ250 บาท นะครับ spool ตื้น นี่ครับ spool ตื้นลูกละ800นะครับถ้าซื้อของญี่ปุ่นพวกตัวแพงหน่อยก็ลูกละ 2-3 พัน นะครับตัวนี้จัดมาให้เลยนะครับนี่ โคตรคุ้มอ่ะตัวนี้ครับ เดี๋ยวราคาว่ากันท้ายคลิป ส่วนตัวนี้นะครับเขาแถม spool ลึกมาให้ spool ลึกจะเป็นสีดำก็เป็น spool มาตรฐานปกตินะครับสำหรับรอก spool ตื้นนะครับผมแนะนำใส่สาย 0.4 กับ 0.6 นะครับจะสวยมากแนะนำไม่ควรเกิน 0.8 นะครับก็สำหรับมือกระพงนะครับมือช่อนเท็กซัสหรือว่าคนที่ชอบตีเหยื่อเล็กๆพวกตระกูล micro jig นะครับตี micro jig ริมฝั่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะใส่ spool ตื้นนะครับ เดี๋ยวนี้มีเยอะนะครับคนชอบเอาคัน bait ตีเหยื่อปลอมนี่แหละไปตกปลาหมึกนะครับก็คือเขาบางทีเขาไม่อยากจะ พกไปหลายคัน นะครับก็เนี่ยพกไอ้นี่ไปตัวเดียวนะครับใส่สายเล็กอันนึงสายใหญ่อันนึงนะครับเผื่อตกปลาพวกไอ้สากพวกอะไรพวกนี้นะครับก็เปลี่ยนเอา spool ใหญ่ใส่ นะครับถ้าเราตกปลาเล็กข้างๆนะครับก็เอาคันเล็กนะครับพวก weight 4-10 6-12มาใส่นะครับก็เอามาตี micro jig นะครับตกพวก ไอ้เก๋าเล็กนะครับพวกปลาสากป๊อกอะไรอย่างเงี้ยนะครับสนุกสนุกได้นะครับ โคตรสวยเลยอะ spool เดียวก็800แล้วครับตัวนี้อ่ะมาเดี๋ยวสเปคกันนิดนึงนะครับ นี่ ผมอ่านสเปคคร่าวๆให้ฟังนะครับ เจ้าซิล150ตัวนี้นะครับ เห็นไหมเจ้าซิล150ตัวนี้นะครับ gear ratio อยู่ที่ 7.3 นะครับซึ่งครอบคลุมการใช้งานอยู่แล้วนะครับเป็นมาตรฐานคนไทยนะครับตีกบกระโดดกบยางปั่น buzzbait นะครับ popper pencil ได้หมดครบจบในอันเดียวนะครับลูกปืน 10+1 ตลับนะครับลูกปืน 10+1 ตลับนะครับฉะนั้น เหลือๆนะครับเหลือเฟือเลยไม่รู้ว่าใส่ตรงไหนมานะครับแน่นเหลือเกินน้ำหนักตัวรอกผมบอกได้เลยนะครับว่าโคตรเบา ทำออกมาได้ดีมากนะครับ165 กรัมนี่น้องๆ street เลยนะครับ165 กรัมนี่คือน้องๆ street Daiwa Street ตัว 20,000 กว่า นะครับ พลังเบรก6กิโลฉะนั้นเพียงพอต่อการใช้งานแน่นอนครับเหลือเฟือเลย นะครับ แต่ก็ไม่มีใครแบบปิดเบรกอัดอยู่แล้วเนาะ โอเคพลังเบรก6กิโลครับตัวนี้ ถือว่าคุ้มนะครับ ใส่สายผมแนะนำว่าถ้า 0.6 น่าจะหมด100 เมตรพอดีแต่อยู่ที่ยี่ห้อสายที่เราใส่ด้วยนะไม่ใช่ไปซื้อสายจีนมาแบบ ถูกๆนะใน Lazada ใน Shopee ที่เขาขายกันม้วนละ80 100นึงอ่ะมันใส่ได้น้อยนะครับเพราะเส้นมันใหญ่บอกไว้ก่อนเดี๋ยวบางคนจะมาแบบโอ้พี่รอกไม่ดีเลยใส่สายได้น้อยจังไม่ใช่นะครับสายพี่อาจจะไม่ดีนะครับต้องคิดกลับกันนะครับถ้า spool ลึกนะครับใส่สาย PE 1.5 ได้120 เมตรนะครับใส่สาย PE 2 ก็ได้100 เมตรก็มาตรฐานคนไทยอยู่แล้วนะครับนะ100 เมตรก็พอครับตีไม่หมดหรอก นะครับ แต่ผมชอบใส่ชุดแต่ง spool ตื้นมากนะครับถ้าตัวนี้นี่จับคู่กับคันนูโว62สีแดงนี่จะหล่อมาก นะครับเดี๋ยว EP หน้าผมจัดให้นะครับอ่ะมา EP นี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องการเปลี่ยน spool เจ้าตัวนี้นะครับว่าเปลี่ยนง่ายหรือยากยังไงนะครับ ฟังสเปคมาคร่าวๆแล้วนี่น่า จะว้าวแล้วนะมาอยู่ตรงนี้ครับ ตัวนี้มีหน่วงแม่เหล็กนะครับ ตัวนี้มีหน่วงแม่เหล็กซ่อนอยู่ข้างล่างนะครับฉะนั้นมือใหม่ไม่ต้องห่วงตีได้แน่นอน 100% นะครับเปิดด้านนี้ครับมีคำว่า Open อยู่นะครับเปิดปุ๊บขยับมันนิดนึงครับขยับมันนิดนึงนะครับ นี่ขยับมันนิดนึง ของแง่หน่อยนะครับ ก็ แกะกล่องมาแล้วก็ไอ้นี่เลยครับ ขยับมันนิดนึงแล้วบิดลงนะครับ นี่ตัวนี้มีหน่วงนี่ครับหน่วงแม่เหล็กกี่เม็ด8 เม็ดนะครับพร้อมลูกปืนนะครับหน่วงแม่เหล็กแบบซีลด้วยนะครับโคตรเทพ8 เม็ดก็ใครตีฟู่นี่ก็ยุ่งแล้วนะครับนี่ spool ตื้นที่เขาแถมให้นะครับก็เปลี่ยน spool ลึกใส่เข้าไปปกติแต่เวลาใส่เนี่ยเราเห็นไอ้ เฟืองข้างในไหมครับ มันมีร่องอยู่ใส่ให้ตรงร่องมันก่อนนะครับ ใส่ให้ตรงร่องมันก่อน โอเค แล้วก็เอาฝาเนี่ยครอบเข้าไปปกตินะครับ เห็นนะนี่ครอบเข้าไปเลยนะครับไม่ต้องดันจากข้างล่างขึ้นมานะครับตัวนี้นะครับ เพราะตะกี้ผมก็คือแกะกล่องปุ๊บผมก็ไอ้นี่เลยนะครับนี่ครอบเข้าไปเลยครับ ปั๊บ เรียบร้อยลองหมุนดูก่อนนะครับให้มันเข้าล็อกเสร็จปุ๊บกดปิด โค้สข้างล่างเรียบร้อยครับก็ใส่ spool ลึกเรียบร้อยนะครับ ก็แนะนำนะครับใครที่จะไปเปลี่ยน spool นะครับใครที่จะไปเปลี่ยน spool นะครับ ไม่ต้องไปยืนเปลี่ยนริมน้ำนะครับไม่ต้องไปยืนเปลี่ยนริมบ่อนะครับ